จ่าย 299 บาท แต่นะครับคุณใช้ซิมเดือนละ 299 บาท คุณแนะนำให้ใครเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการซิมปันสุข คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น 40% แนะนำ1ซิมคุณเอาซิมละ 600 แนะนำวันละซิมวันละซิมวันละซิมเนี่ยก็เดือนละ 18,000 เอาไหมฮะ ก็แค่นี้เองครับ เราไม่ได้ไปแบกไปหามไปอะไรเลยครับ ก็เราก็แค่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ ออกมาไลฟ์สดหรือออกไปโพสต์นะครับ มีคนที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือ และจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือกันทุกเดือนทุกเดือนแล้วเขาอยากจะมีรายได้กันเยอะแยะครับเนี่ยเป็น star เนี่ยใช้ซิมเดือนละ 299เนี่ยแนะนำ1ซิมคุณได้ละ 600 มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับนะฮะแนะนำ10ซิมก็ได้ 6,000 แนะนำ20ซิมก็ได้ 12,000 แนะนำ30ซิมก็ได้ 18,000 ไม่ต้องมากครับนะวันละซิมวันละซิมเดือนละ 18,000 พอจ่ายค่าเช่าบ้านไหมพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมนะครับเป็นรายได้เสริมแล้วไม่พอนะครับเราใช้ซิมเนี่ย299 บาทถ้าเราขยายธุรกิจเองเนี่ยเอาไปซิมละ600ถ้าเราช่วยให้ทีมงานของเราครับลูกทีมเราเนี่ย20คนให้เขาสามารถขยายสาขาได้ให้เขาสามารถแนะนำซิมได้เราจะได้นะครับค่าพี่เลี้ยงซิมละ300วันนี้ทีมงานเรารับสมัคร dealer เข้ามาได้10คนนะครับ10คนนะ10ซิมเราได้ 3,000 ถ้าวันนี้ทีมงานเรา20คนรับสมัคร dealer เข้ามาได้20ซิมเราได้ 6,000 เพื่อนๆครับเศรษฐกิจแบบนี้โควิดนะเป็นแบบนี้เรามีรายได้วันละ 3,000 เราจะไปทำที่ไหนครับเราจะไปทำธุรกิจอะไรครับวันนี้เราแนะนำเองเอาไป600ทีมงานแนะนำเข้ามาเอาไปซิมละ300ไม่ต้องมากหรอกครับแค่วันละ5ซิมเนี่ยแค่วันละ5ซิมก็วันละ 1,500 ถ้าได้วันละ5ซิมทุกวัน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 เนี่ยเดือนละ 45,000 ไปบวกกับคอมมิชชั่นส่วนตัวอีก 18,000 นะครับมัน 63,000 โควิด -19 แบบนี้ท่านมีรายได้เดือนละ 63,000 พอรับได้ไหมพอรับได้ไหมฮะถ้าพอรับได้ช่วยกด88มาให้หน่อยครับพอรับได้ไหมครับ เพื่อนๆครับพี่ๆครับน้องๆครับที่กำลังดูไลฟ์อยู่เนี่ยก็แค่ท่านมีซิมเพิ่มอีกมา1ซิมใช้แต่เดือนละ299บาทนะครับวันนี้ไม่ได้แนะนำใครแต่ทีมงานแนะนำ dealer ใหม่ได้2ซิมท่านได้แล้ว600วันนี้ไม่ได้แนะนำใครแต่ว่าช่วยทีมงานแนะนำ dealer ใหม่ในวันนี้ได้4ซิมท่านได้แล้ว 1,200 วันนี้ไม่ได้แนะนำใครแต่ช่วยทีมงานแนะนำ dealer ใหม่ได้5ซิมท่านได้แล้ว 1,500 มีรายได้เข้าแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเอาไหมฮะถ้าเอาช่วยกด88ครับเพื่อนครับไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดมีแต่คนรู้กับคนไม่รู้และเมื่อรู้แล้วท่านจะเลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่ว่าธุรกิจแบบนี้มันมีจริงๆนะครับก็แค่ใช้ซิมเดือนละ299